อ่ะสวัสดียามเช้าครับ วันนี้ตามตูดรถทุเรียนมา รถทุเรียนยางระเบิด รถเสี่ยฟักรถเสี่ยฟัก ทุเรียนใน หลังสวนครับ ทุเรียนทวาย สี่ห้าวันน่ะเต็มแล้วก็มานะครับเจอกลางทาง อืม ยางระเบิดซะนี่ ส่วนของเราไม่มีงานครับ ลงผลไม้ลงองุ่นเสร็จที่ตลาดไทยก็ตีเป่ากลับขึ้นเหนือเลย ช่วงนี้งานผลไม้ไทยหมดไม่ค่อยจะมี มีแต่ผลไม้จีนนำเข้านะครับช่วงนี้ ตอนนี้อยู่ร้านยางครับให้ช่างเปลี่ยนยาง เอายางอะไรมาเปลี่ยนก่อน ดูมันระเบิดมันระเบิดแก้มมันระเบิดแก้ม โอ้โน่นครับโน่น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  ระเบิดออกแก้มครับ
ผมเอาน็อตตัวเมียมา ให้
ดี
เอา ไว้ผมเอามาให้แกสองตัวผมสองตัวพี่กรุงสองตัว ที่ว่าจะเอามาเจียไว้ยิงล้อหน้าที่
เออ
ทำยังไงแกทำเป็นปะ
เป็น
อ่า
มาเดี๋ยวให้เขาทำ
เอาไปเลยเดี๋ยวเอาไปติดรถไปเลยเดี๋ยวลืม
อ่ามาดูดิ
โอ้โหพวกเอา เอาถังอะไรผม แล้วยังหาตัวผู้ไม่เจอเลยอ่ะ เอาถังอะไรผมไปวางตากฝนน่ะเต็มเลยที่
โอ้เสียดาย
ขึ้นกันนี่หมดเลยเดี๋ยวเอาไปนี่เอาไปแช่น้ำมันเอา เอาไปฝากพี่กรุงด้วยแล้วไปเจียเอาเดี๋ยวผม แล้วไปเจียยังไงอ่ะ เจียเขาบอกเจียเอาแหวนออกแล้วมาตรงนี้มันจะเป็น
ใช่
paper แล้วเวลาเรายิงเข้าไปแล้วมันจะเข้าล็อก
ใช่ แก๊สผ่าเลย
ฮะ
เอาแก๊สผ่าเลยตอนเนี้ย
ทำให้ด้วยดิ
อืมเอาไปด้วยกันหมดเลย
ไอหมูมันบอกทำได้ ไอหมูมันบอกเจียหน่อยเดียวเจียตรง
มันเจียได้ยังไงล่ะมา
มันบอกเจียตรงนี้หน่อยเดียว
เออต้องเอาในเจียข้างในวงในออกก็ได้
ไม่เอาไปเลยอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ ต้องให้ไอ้ตู่ทำให้
เดี๋ยวให้ อ๋อไอ้ตู่ทำได้อะ
ได้มีเครื่องมือเนาะ
เออ
ทิ้งให้ไอ้ตู่เลย ไปบอกมันไปบอกมันน่ะบอกมันทำตัวหนึ่งอ่ะทีนี้ก็ให้มันทำทุกตัวเลย
เออบอกให้มันทำหมดเลย
เออ
เอาไว้ยิงเอาติดรถไว้เวลานั่งเวลายิงล้อหน้า
อ่า
ดูดิยาง ไม่ใช่ยาง ลาวแม่งลาก
ยางได้สองปีเริ่มเริ่มมีปัญหาแล้วครับเสียฟัก บ่นให้ลดลงลดราวแล้วอ่า
ที่ผมที่ผมไม่เคยเป็น เพราะผมรู้ถ้ารถเปล่าๆถ้าเบรกแรงล้อมันลาก
อ่า ก็เอาไว้ห่างเส้นหนึ่งเลย
ไม่เอาห้อยเส้นเดียวแหละห้อยเส้นหน้า เพราะว่ามันยิงได้หมดอยู่แล้ว เพราะมันเป็นกระทะบาง ไอ้เนี่ยมันเป็นแต่ล้อหน้าแต่ล้อหลังไม่เป็น
แล้วหน้าไหน
ล้อคู่หน้าสุดเลย ไอ้คู่หลังอ่ะ ไอ้ที่เป็นกระทะไม่อยากเป็น
เออ
แต่ล้อหางมัน
ตอนนี้อยู่แพร่นะครับ ร้านปะยางที่จังหวัดแพร่ อืม สองลูกเลย
ลอกตัวเอง ไม่ใช่หรอกมันมันบวมใน มันมันมันตุยออกมาแล้วมันระเบิด มันไม่ได้ระเบิด คล้ายๆมันไอ้ที่มันชั้นนอกมันบวมก่อนเห็นป่ะที่มันเป็นลูกๆพอข้างในแตกมันก็ปุ๊บ
อ๋อ ราคาก็น่าจะประมาณเส้นละร้อยครับ สองเส้นก็สองร้อยฮะ ปะได้เอาไปใช้ที่บ้านเองเถอะ อืมปะได้ทำไมจะปะไม่ได้
ลาวแล้วแตกเยอะ
น็อตร้อย
เออ
แล้วใส่ยางใน
โอ้
อ้าวก็ยางนี่แหละหน้ายางมันดีไหมล่ะ
อะไรยังไง
แล้วสตรีมแล้วก็ใส่ไอ้มีเอายางในไปใส่ไงอ่า
วิ่งฝั่งนู้นใส่ยังไงมันก็ระเบิด
อ่า สมพงษ์การยาง จังหวัดแพร่นะครับ ผ่านมาแวะได้ เลยสูงเม่นมานิดนึงขาขึ้นเหนือ
กระทะเตรียมเป่าก่อน
เบากว่าดิ
หนักมากเลยยกมือเดียวยังจับนี่ยกเลย
เบากว่ามีเนียมเบากว่า แต่มันหนา
ดูแบบ เออ อันนั้นน่ะยกนี้ไม่ได้หรอก ถ้ามีนี่จับยกมือเดียวได้
อืม
กูใช้กระทะเนียมก็เท่านั้นแหละครับ ดับพิทุกโลก
อืม ร่องรอยระเบิด ดอกยางยังพอเหลือ อืม แก้มระเบิดไปซะละ
ใครบอกซุปเปอร์ฮอกดี
ดีแล้วเนี่ย
แต่ก็ดีแล้วนะมันที่มันไม่ระเบิดปั๊ม
อืม
มันโคนแตก นี่ก็ไม่มีดอก สายโทมาฮอก
ซุปเปอร์ฮอก นั่นดีตน
นั่นแหละ กะว่าใกล้ๆผลไม้จันทร์น่ะ จะเปลี่ยนสี่เส้นหลังคู่กลางยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าคู่กลางไม่ค่อยสึก เวลาคู่กลางเลี้ยวเวลาไม่ถูอ่ะ
อืม ปีหน้าจะเป็นสองเก้าห้าหมดแล้วอังกู
เอาเอาเอาหนัก
ไม่เป็นไร
อาจจะสองเก้าห้าคู่หน้า
อ่ะครับเปลี่ยนยางเสร็จแล้วเดี๋ยวเดินทางไปเชียงของต่อ ต้องประคองรถทุเรียนคันนี้ไปนะครับอืมไม่ได้ทิ้งก็ไม่ได้ทิ้งแล้วงอแง อ่าเรารถเปล่าต้องประคองไป ไม่น่าเจอมันกลางทางเลยครับ เสี่ยฟัก
ไม่มีเรื่องเลย
อืม อ่าคลิปนี้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีดิ
สวัสดีครับ
อืม